เลิกบ่นเท่ากับเลิกจน ลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่คนอื่น Miracle Morning Podcast สำหรับคนทำงานอสังหาสร้างอาชีพ อี พี สี่สิบเก้า วิธีที่จะทำให้คุณเป็นคนท็อป สิบเปอร์เซ็นต์ ของสายอาชีพนะครับ ว่าด้วยบทความนี้ เลิกบ่นเท่ากับเลิกจนเนี่ยประโยคนี้มันไม่ใช่ความเชื่อนะครับ แต่พิสูจน์ได้จากประสบการณ์โดยตรงของผม และทฤษฎีในบทความหลายๆ บทความที่ผมเนี่ยได้นำมาแชร์นะครับใน episode ต่างๆ เหตุผลที่เลิกบ่นเท่ากับเลิกจนก็เพราะว่าสมองเราเนี่ยจะเปลี่ยนโฟกัสใหม่ครับ ตอนที่เราบ่นเนี่ยเราจะมองเห็นแต่สิ่งลบๆ อะไรดีๆ ฉันไม่เคยมองเห็น ฉันจะจ้องมองแต่สิ่งร้ายๆ มีความจริงข้อหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ สิ่งใดที่เราให้ความสนใจสิ่งนั้นจะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ เรื่องดีที่เราโฟกัส จากเรื่องเล็กมันก็ใหญ่ขึ้น เรื่องร้ายที่เราโฟกัสเรื่องเล็กมันก็ใหญ่ขึ้น นั่นแปลว่ายิ่งบ่นเราก็ยิ่งเห็นเรื่องร้ายๆ พอยิ่งเห็นเรื่องร้ายๆ เรื่องร้ายๆก็ยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จากนั้นมันจะชวนพวกมันมาถล่มเรากันใหญ่เลยครับ ทีนี้แหละเราก็ยิ่งบ่นกันเข้าไปใหญ่นะครับ เป็นวัฏจักรชั่วร้ายไม่รู้จบ แล้วจะเอาที่ไหนมาร่ำรวย ในเมื่อเจอแต่เรื่องเฮงซวยแบบนี้ ถามจริงๆนะครับ คุณเคยเห็นคนขี้บ่นสักกี่คนกันครับ เป็นนักลงมือทำแทบไม่มีครับ พวกเขาเอาแต่บ่นนั่นบ่นนี่บ่นนู่น บ่นว่าคนเนี้ยควรจะต้องเปลี่ยนนั่น คนนั้นควรจะต้องเปลี่ยนนี่ มีคนเดียวที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ คนนั้นคือตัวเขาเองครับ แต่ถ้าเราเลิกบ่นสมองก็จะหาวิธีการแก้ไขแทน จากนั้นพอสมองหาวิธีการแก้ไขได้ อย่าว่าแต่เรื่องเงินเลยครับ จะเอาเรื่องอะไรในชีวิตล่ะ มันแทบจะมีแต่เรื่องดีๆมาพร้อมๆกันหมดเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยมองหาวิธีการจากคนรวย ทำยังไงถึงรวย เล่นหุ้นตัวไหน ลงทุนอะไรบอกบ้างสิ เมื่อก่อนผมก็เป็นครับ แต่พอได้คลุกคลีกับคนสำเร็จอย่างใกล้ชิดเนี่ย จึงพบว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่วิธีคิดครับ เลิกบ่นแล้วลงมือเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่ว่าคือเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ไม่ใช่คิดไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะ นั่นแหละครับ วิธีคิดของคนประสบความสำเร็จ ถ้าบ่นแล้วมีความสุขป่านนี้โลกคงมีแต่คนยิ้มร่าเริงนะครับ แต่พอยิ่งบ่นยิ่งเป็นทุกข์ คนไม่มีความสุขจึงเต็มโลกครับ ปัญหาก็คือทำไมเราถึงชอบบ่น ในเมื่อการบ่นมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย มันเหมือนกับการย้ำคิดเอาหนังห่วยๆมาออกอากาศซ้ำๆ แต่นั่นก็ยังเป็นวิธียอดฮิตของคนส่วนใหญ่นะครับ เจออะไรนิดหน่อยก็ขอบ่นเอาไว้ก่อน เปิดก๊อกน้ำก็ไหล เปิดไฟไฟก็ติด อยากกินอะไรสั่งแล้วส่งมีทุกชนิด และทำไมชีวิตยังบ่นว่าลำบาก นั่นสินะ จะว่าไปครับผมว่ามาตรฐานของคนยุคนี้สบายกว่าพระราชาสมัยก่อนซะอีกครับ นอนห้องแอร์มีรถนั่งไม่ต้องเดินมีทีวีร้อยช่อง ดูหนังในโรงจอใหญ่เท่าบ้าน อาหารบุฟเฟ่อาหารตลาดนัดมีให้เลือกกินไม่หมดครับ แต่เราก็ยังบ่นว่าชีวิตไม่สบาย ทั้งที่ชีวิตแบบนี้มันน่าขอบคุณโคตรๆเลยครับหรือเราต้องรอให้น้ำท่วม ถึงจะเห็นคุณค่าของน้ำดื่ม หรือเราต้องรอให้ไฟดับ ถึงจะเห็นคุณค่าของไฟฟ้า พูดง่ายๆว่าเราจะเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อเราไม่มีสิ่งนั้นแล้ว หรือต้องจับมานั่ง time machine เอาไปปล่อยในยุคหิน ให้ต้องเข้าป่าหากิน ให้นอนเร็ว นอนหนาว น้ำไม่มีใช้ ไฟต้องกองก่อ นั่นแหละเราถึงจะเลิกบ่นว่าชีวิตลำบาก ล้วงกระเป๋าแล้วยังเจอตังค์เปิดไฟแล้วยังไฟติด หมุนก๊อกแล้วน้ำยังไหล ยังมีที่ซุกหัวนอนให้หลบร้อนหลบฝน ผมว่านี่คือชีวิตที่น่าขอบคุณนะครับ ไม่มีคำว่าขอบคุณมากไป มีแต่คำว่าขอบคุณน้อยไป ถึงจะออกไปแตะขอบฟ้า แต่ก็อย่าลืมเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ ใครอยากเปลี่ยนนิสัยบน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 ผมมีวิธีแก้ วิธีนั้นคือให้เปลี่ยนโฟกัสแล้วหัดขอบคุณครับ มันมีอยู่สามคำนะ ชื่นชม ยินดี ขอบคุณครับ ลองพูดพร้อมกันนะฮะ ชื่นชม ยินดี ขอบคุณครับ เช่น ถ้าเจออาหารไม่อร่อย ไม่ถูกปาก แทนที่จะบ่นก็ให้ขอบคุณที่อย่างน้อย เรายังมีอาหารกิน ถ้างานที่ทำเงินเดือนน้อย แต่งานหนัก แทนที่จะบ่นก็ขอให้ขอบคุณที่เรายังมีงานทำมีเงินใช้ เลิกบ่นครับ เปลี่ยนโฟกัส แล้วหัดขอบคุณให้เก่งๆ ชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้น และดีขึ้นจนคุณจำตัวคุณในอดีตไม่ได้ครับ ขอบคุณให้เก่ง แล้วชีวิตจะเจ๋ง เชื่อผมสิ ขอบคุณนะครับ action วันนี้อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ห้า เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ขอบคุณได้เดี๋ยวนี้คือเรื่องอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้ทุกคนเขียนลงในกระดาษพกติดตัวแล้วอ่านซ้ำๆบ่อยๆ ทุกๆวันนะครับ อี พี นี้เจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ ทุกคนลองไปทำเวิร์กช็อปแบบนี้ดูนะ ได้เรื่องยังไงแล้วมาแชร์กันใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สี่สิบเก้า นะครับ ฝากบทความนี้ไว้ด้วย เลิกบ่นเท่ากับเลิกจน ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ แค่ฝากกดติดตามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้า อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สี่สิบเก้า สวัสดีครับ